ครูส้มเล็กเป็นครูที่เข้ามาบรรจุใหม่ภายในโรงเรียนดอกบัวคู่ชั้นประถมศึกษาปีที่2เมื่อครูส้มเล็กเดินเข้ามาในห้องเรียนและได้กล่าวแนะนำตัวด้วยความเขินอายว่า
ผม เอ้ย ผม ค่ะครูส้มเล็กนะครับ
ด้วยความตื่นเต้นทำให้ครูพูดผิด นักเรียนภายในชั้นเรียนจึงได้หัวเราะเยาะครูส้มเล็กทำให้ครูส้มเล็กหมดกำลังใจชั่วขณะ ขณะนั้นเมื่อครูส้มใหญ่เดินผ่านมาพอดีจึงได้ให้นักเรียนหยุดหัวเราะครูส้มเล็กแล้วพูดว่า
นักเรียนคะ ครูส้มเล็กมาสอนใหม่ นักเรียนก็ต้องคอยให้กำลังใจครู และเชื่อฟังครูสิคะ
นักเรียนทั้งห้องตอบตกลงและหันไปขอโทษครูส้มเล็กหลังเลิกเรียนครูส้มเล็กได้ไปขอบคุณครูส้มใหญ่แล้วพูดว่า
ขอบคุณเรื่องเมื่อตอนเช้ามากเลยนะครับ ไม่เป็นไรค่ะ เรื่องเล็กน้อย เราเองก็เป็นครูด้วยกัน เราก็ต้องช่วยเหลือกันสิคะ หากมีอะไรให้มาบอกได้เลยนะคะ จริงเหรอครับ ถ้าไม่เป็นการรบกวน ผมอยากให้ครูส้มใหญ่ช่วยแนะนำวิธีการสอนให้ผมหน่อยครับ ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากเลยครับ
ต่อมาครูทั้งสองมักจะแลกเปลี่ยนความรู้และวิธีการสอนให้ซึ่งกันและกันทำให้ต้องสอนมีเทคนิคที่น่าสนใจและเข้าใจง่ายและทำให้เป็นที่รักของนักเรียนจากสถานการณ์ดังกล่าวครูส้มใหญ่นั้นได้ให้ความช่วยเหลือครูส้มเล็กที่เป็นครูใหม่อย่างดีและยังให้คำแนะนำกับครูส้มเล็กพร้อมทั้งยังไม่หวังสิ่งตอบแทนจากการกระทำของครูส้มใหญ่นั้นทำให้ได้รู้ว่าครูส้มใหญ่นั้นปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพครูข้อที่8ได้อย่างดีเยี่ยมนั่นคือการสนับสนุนผู้ร่วมประกอบวิชาชีพครู ครูส้มเล็กก็ยังหมั่นพัฒนาตนเองเพื่อให้เท่าทันครูส้มใหญ่ตามจรรยาบรรณวิชาชีพครูข้อที่1นั่นคือครูต้องหมั่นพัฒนาตนเองอยู่เสมอ